พรีวิวก่อนให้อ่านมังงะวันพีช1151 ฝูงกองทัพปีศาจของอิมกับความยากลำบากที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นต้องเผชิญหน้าเรียกได้ว่านะครับงานโคตรยากเลยนะครับเท่าที่เคยเจอมาสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการพรีวิวนะครับก่อนที่เราจะรับชมมังงะวันพีช1151 เป็นการพูดคุยในตอนที่ผ่านมาแล้วก็ในตอนหน้ามีจุดไหนน่าสนใจและน่าจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงกันไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นตอนที่ข้อมูลเยอะมากๆและในตอนหน้า 1111 นั้นน่าจะเป็นตอนที่พีคสุดๆเลยโอเคครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของต้นที่สิ่งแรกเลยนะครับแน่นอนว่ามังงะวันพีชในตอนที่ 1150 ตอนที่ผ่านมานั้นจุดไหนนะครับเป็นจุดเด่นที่สุดเลยที่แฟนวันพีชนั้นต้องโฟกัสนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับอิมจริงๆเป็นเรื่องที่แอบตลกนะที่เรานั้นนะครับได้เห็นความสามารถของอิมเนี่ยก่อนที่จะได้เห็นความสามารถของดราก้อนซะอีกคือเฮียดราก้อนนั้นออกมานะครับตั้งแต่ก่อนเนี่ยจะเข้าแกนไลน์เลยด้วยซ้ำนะครับอิมเนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเท่านั้นแต่เรานั้นนะครับกลับได้เห็นพลังความสามารถของอิมแล้วนะครับเป็นเรื่องที่มันดูตลกดีนะแต่จุดที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับอย่างแรกเรารู้แล้วว่าอิมไม่ธรรมดานะครับและพลังของอิมในตอนนี้ถึงแม้จะไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างแท้จริงว่าอาจเป็นพลังเพราะผลปีศาจหรือเป็นพลังนะครับเพราะชาติกำเนิดของตนเองแต่เชื่อได้ว่าสำหรับตอนหน้านะครับ1151 นั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่เรานั้นจะได้เห็นความเก่งความเทพของอิมอีกอย่างตอนเนี้ยมันเป็นการเปิดมาให้เราว้าวว่าเอ้ยอิมแม่งโคตรโกงเลยมีพลังนู้นพลังนี้แต่เรายังไม่ได้เห็นฤทธิ์เดชและกันนะของฝูงกองทัพที่อิมนั้นสร้างขึ้นมานะครับว่าจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนเพราะอย่าลืมนะครับว่าฝูงกองทัพที่อิมนั้นสร้างขึ้นมามันไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเหล่าบรรดาคนยักษ์และเป็นดอลลี่โบรกี้และเหล่านักรบคนยักษ์นะครับในกลุ่มของดอลลี่โบรกี้อีกคือถ้าสังเกตก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์นั้นก็พยายามสื่อให้เราเห็นแล้วว่ากลุ่มนี้ไม่ธรรมดานะครับอย่างเช่นเนี่ยตอนที่อิมนั้นแผ่ฮาคิราชันมาคนอื่นเนี่ยสลบแทบเป็นแทบตายแต่พวกนี้นั้นยังมีแรงนะในการจะไปต่อสู้กับอิมต่อคือมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่ากลุ่มนักรบคนยักษ์นั้นโอ้แม่งโคตรเก่งของจริงเลยนะครับก็ไม่แปลกอะเนาะคือเป็นเหล่าบรรดาตัว top ละกันของเหล่าคนยักษ์นะครับซึ่งจะมีพลังความสามารถที่มากกว่าปกติและในตอนเนี้ยเอาจริงผมแอบว้าวนะกับฉากที่เห็นโบรกี้นะเนี่ยไปจับในตัวของอิมโอเคแหละในท้ายที่สุดแล้วโบรกี้จะพ่ายแพ้แต่ก็ได้เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเนี้ยเก่งแกร่งไม่ธรรมดานะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยและเชื่อว่าในตอนหน้าน่าจะมีการเฉลยที่ชัดเจนกับการที่นะครับทางด้านของอิมนั้นเนี่ยก็คือใช้สัญญาปีศาจใช่ไหมสามารถทำให้พวกของโบรกี้ดอลลี่นั้นกลายมาเป็นพรรคพวกของตนเองซึ่งสัญญาค่อนข้างขี้โกงเลยนะก็คือมันดูเหมือนไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะครับคืออยากจะจับคนอื่นมาเป็นพวกก็สามารถเป็นได้มันเลยเป็นจุดที่น่าสนใจว่าในตอนหน้าบางทีแล้วอาจจะมีการเฉลยแบบเร็วๆเลยก็ได้นะครับว่าทำไมกันนะครับอิมนั้นถึงสามารถจับคนอื่นมาทำสัญญาปีศาจได้ง่ายดายขนาดนี้นะครับอย่างที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้มันก็เก่งๆไว้ว่าอาจจะต้องแบบแกร่งถึงขนาดมีฮาคิราชันในการคลุมหรือเปล่าหรือฮาคิเกราะที่มันทรงพลังและในตอนหน้านะครับน่าจะเป็นหนึ่งตอนที่อาจจะมีการเฉลยแล้วก็ได้นะครับกับเหตุการณ์ที่กษัตริย์ฮาราวถูกเจ้าชายโลกิสังหารนะครับเพราะจุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าหรือว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นจะถูกสัญญาปีศาจนี้หรือเปล่าจากอิมเพราะว่ามันจะมีฉากในตอนที่ผ่านมา 1150 ที่เราจะเห็นว่านะครับอิมนั้นได้สั่งนะครับให้โบรกี้นั้นให้ไปหานะครับเขาภูผาอย่างปู่ยาวนะครับแล้วก็ตัดหัวชูขึ้นเหนือฟ้าเหมือนเป็นคำสั่งนะครับให้จัดการปู่ยาวมันน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมถึงโฟกัสที่จะต้องจัดการปู่ยาวเท่านั้นซึ่งจากตรงนี้น่าจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ปู่ยาวนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในเหตุการณ์และการที่กษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยถูกสังหารหรือว่าคนที่รู้ความจริงในสิ่งนี้ก็คือปู่ยาวนั่นเองนะครับก็คือสั่งให้โบรกี้นั้นไปปิดปากซะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ค่อนข้าง make sense พอสมควรนะครับและก่อนหน้านี้ที่อาจารย์โอดานั้นเคยหยอดมานะครับปู่ยาวเนี่ยมีบทบาทเยอะซะเหลือเกินมันก็อาจจะด้วยเหตุผลนี้นะครับในค่ำคืนวันนั้นคนที่เป็นพยานปากเอกที่สุดก็อาจจะเป็นปู่ยาวจึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมนะครับถึงสั่งให้ไปสังหารและไอ้พลังนะครับที่ทำให้โบรกี้นั้นเนี่ยก็คือโดนสัญญาปีศาจไปเนี่ยก็คือมันจะมีประโยคนึงนะครับที่อิมมาพูดแหละว่าเขานั้นจะเพิ่มพลังความชั่วนะครับให้กับทางด้านของโบรกี้เท่ากับว่านะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนอีกอย่างหนึ่งแล้วว่านะครับว่าอิมนั้นเป็นตัวแทนนะครับของด้านมืดตัวแทนแห่งความชั่วนะครับก็ feel ปีศาจนั่นแหละการเพิ่มพลังความชั่วเข้าไปนะครับเหมือนกับเป็นการเพิ่มนะครับความสามารถของโบรกี้และก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับจุดเนี้ยค่อนข้างขัดแย้งนะกับพวกภาคีอัศวินเทพก่อนหน้านี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นคนละเงื่อนไขก็ได้กับที่ภาคีอัศวินเทพหรือห้าผู้เฒ่าทำก่อนหน้านี้คือทางด้านอิมนั้นมอบร่างกายที่เป็นอมตะนะครับให้กับโบรกี้ผมต้องอธิบายก่อนว่าร่างกายที่เป็นอมตะก็ที่หมายถึงว่าโดนแทงก็ไม่เป็นไรโดนสับแขนสับขาก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถงอกได้แต่นะครับอันนี้เนี่ยมันต้องแลกมาด้วยอายุไขนะครับของโบรกี้ส่วนหนึ่งเท่ากับว่านะครับอายุไขของโบรกี้นั้นก็จะไม่อยู่ไม่นานสมมติปกติโบรกี้อยู่ได้300ปีอาจจะเหลือสัก150ปีอะ feel แบบนั้นละกันแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างขัดนะครับกับทางด้านของผู้เฒ่าแซทเทิร์นก่อนหน้าเนี่ยที่ผู้เฒ่าแซทเทิร์นมีอายุมากกว่า200ปีผมเลยมองว่าบางทีแล้วอิมนั้นนะครับน่าจะมีความสามารถในการทำสัญญาที่แตกต่างออกไปตรงนี้ในตอนหน้า 1151 นั้นอาจจะมีการเปิดเผยก็ได้นะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาที่อิมนั้นสามารถสร้างได้นะครับมีความยืดหยุ่นและกันในการทำมันก็เลยทำให้นะครับกองทัพของอิมนั้นเป็นอะไรที่มันน่ากลัวสุดๆเลยแต่เอาจริงๆเนี่ยผมนั้นแอบขัดนิดนึงแล้วกันนะคือถ้าอิมมึงจะเก่งขนาดนี้อยู่มา 700-800 ปีทำไมนะครับไม่ยึดเอลบาฟมานะครับทำไมต้องมาเอาในตอนนี้คือผมอาจจะเข้าใจได้ว่านะครับมันเป็นบริบทละกันนะครับของพวกหัวพวกผู้ใหญ่ที่พวกเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขยับเองนะครับให้คนอื่นนั้นทำนะครับถ้ามันไม่แบบว่าไฟลนก้นจริงๆถึงขนาดนี้ก็จะไม่ทำแต่มันก็แอบแปลกนะครับว่าถ้าหากต้องการคุมนะครับโลกใบนี้ให้มันอยู่หมัดจริงๆมันก็ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับตอนที่พวกลูฟี่ไม่อยู่ที่เกาะเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันง่ายมากๆเลยก็เลยสงสัยว่าทำไมนะครับถึงเลือกจะมาทำในตอนนี้นะครับมันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นหรือเปล่าโอเคเข้าใจได้ว่าในตอนเนี้ยที่มันรีบทำเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับมาริจัวนั้นกำลังถูกเผานะครับแต่มันก็ควรจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่าซึ่งก็ต้องรอในการเปิดเผยอีกทีนึงและในตอนหน้านะครับกราบที่เถอะลูฟี่โลกินะครับพวกเองมาต่อสู้ได้แล้วนะครับหายไปนานเหลือเกินคือสำหรับผมมองว่าบทแม่งโคตรแปลกเลยนะครับโอเคแหละอาจจะบอกว่ามันเป็นเวลาเพียงแค่แป๊บเดียวอ่ะในเรื่องวันพีซนะครับเป็นเวลาเพียงแค่ไม่นานแต่นี่ระดับลูฟี่ระดับโลกินะเว้ยหรือโซโลใครก็แล้วแต่นะครับผมมองว่านะครับไม่ต้องถึงอิมมาหรอกแค่เหตุการณ์ปั่นป่วนขนาดเนี้ยฮาคิพวกเองเนี่ยมันควรสัมผัสได้แล้วและควรมาได้สักทีนะครับแต่ทำไมถึงไม่มาสักที อันนี้ผมว่ามันแอบขัดนิดนึงละกันก็หวังว่าในตอนหน้าถ้ากลับมามีบทบาทและการลูฟี่โลกิหรือโซโลใครก็แล้วแต่นั้นจะมีการใส่เหตุผลนะครับที่ make sense นิดนึงละกันว่าทำไมพวกนี้มาช้านะครับเพราะจริงๆเนี่ยอิมปรากฏตัวขึ้นฮาคิราชันแผ่ไปขนาดนั้นโอ้โหลูฟี่ใช้เวลาไม่นานหรอกพี่แกต้องขึ้นมาข้างบนได้แล้วอันนี้นะครับโอ้โหปล่อยให้เรื่องนั้นโคตรบานปลายเลยนะครับและมันบานปลายถึงขนาดที่โบรกี้กับดอลลี่นั้นเนี่ยถูกจับมานะครับเป็นสัญญาปีศาจแล้วนะครับคือเป็นพวกของอิมไปแล้วและมันก็ยากแก่การต่อกรแต่อีกบริบทหนึ่งอ่ะผมว่ามันน่าสนใจนะบางทีแล้วนะครับในตอนหน้าพวกอิมหรือภาคีสวินเทพนั้นเนี่ยอาจจะแบบไม่อยู่แล้วก็คือจับเด็กไปด้วยนะหมายถึงว่ากลับไปนะครับที่เมริจัวเลยคือตอนนี้ก็คือทิ้งขี้ไว้แล้วให้พวกโบกี้ดอลลี่นั้นจัดการทั้งหมดนะครับและพวกเขานั้นต้องรีบกลับไปเมริจัวเพื่อจัดการสถานการณ์ที่วุ่นวายนะครับที่เมริจัวถูกเผาในตอนนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นโอ้เป็นการผูกปมแค้นที่ดีมากๆเลยและทำให้นะครับมันก็สามารถเชื่อมไปต่อได้ที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะไปช่วยเด็กๆหรือไปจัดการเจ้าพวกนี้นะครับและนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับการพัฒนาการของลูฟี่ด้วยอาจจะได้เห็นการสอนหรือบางสิ่งบางอย่างและการที่ทำให้พวกของลูฟี่นั้นพัฒนาตนเองไปในการต่อสู้นะครับในภาคเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าลูฟี่ก็คงไม่จบ end game หรอกในการต่อสู้กับอิมนะครับโอ้ยเนื้อเรื่องยังมีไปอีกไกลนะครับแต่คงได้เห็นบางสิ่งบางอย่างแน่นอนกับสิ่งที่ได้เป็นอยู่ถึงความน่ากลัวนะครับความทรงพลังของอิมนะครับเพราะถ้าดูขนาดนี้แล้วนะครับถือได้ว่าเป็นบอสตัวหนึ่งละกันที่น่ากลัวระดับต้นๆเลยล่ะในเรื่องวันพีซนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะคิดเหมือนกันแล้วนะว่ามันโคตรน่ากลัวจริงๆซึ่งในตอนเนี้ยเอายังดีนะมีกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวคอยอัปเดตสถานการณ์แน่นอนนะครับให้กับพวกลูฟี่ที่ขึ้นมาว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยมันก็ต้องแบบว่าอาศัยเก็บข้อมูลที่เยอะมากๆเพราะการที่จะจัดการนะครับพวกของอิมนั้นไม่ธรรมดาแล้วเป็นพลังปริศนาพลังแปลกๆพลังที่ไม่เคยเห็นไม่เคยมีมาก่อนในโลกวันพีซนะครับก็หวังว่ากาบันจะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มาบอกเรื่องนี้กับเด็กๆว่าจะทำยังไงต่อและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าในตอนหน้า 1151 นั้นคาดหวังอะไรมากที่สุดอยากจะรับชมอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ